หลับตาพอประมาณ คราวนี้เราก็อย่าไปบังคับลมหายใจให้สั้นหรือยาว ให้เราตามรู้ ลมหายใจเข้าเป็นอย่างไร สั้นหรือยาวเราก็รู้ อาจจะกระทบที่ ปลายจมูก ลมหายใจออก กระทบที่ริมฝีปากด้านบน ลมหายใจออกยาวหรือสั้น เราก็รู้เหมือนกัน เพียงแต่มีความรู้เท่านั้น จิตจะคิดไปข้างนอก นอกกายนอกใจนี่เราก็มีสติรู้ถึงกลับมา พยายามทำอย่างนี้แหละ ตอนนี้เรานั่งอยู่ก็เหมือนกับเรานั่งอยู่คนเดียวละ นะเงียบสงัดพยายาม ในเบื้องต้นอาจจะมี ร่างกายอาจจะคันตามจุดต่างๆเราก็อดทนเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไป เกาไป ลืมตาอะไรอย่างนี้ให้อดทนก่อนให้ผ่านไปให้ได้ก็เรียกว่ามันเป็นอุปสรรคของร่างกายอย่างหนึ่งเหมือนกัน เราพยายามรวบรวมกำลังสติมารวมที่เดียวกันเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้สึกเกิดความสงบ จิตเริ่มสงบเข้ามา อิ่มใจสบายใจ เราจะรู้สึกว่าเราได้พบกับความสุขอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราไม่เคย มีมาก่อนเลย ความสุขอันเกิดจากจิตที่สงบนี้เป็นอย่างนี้ เราหาความสุขได้ ด้วยการทำจิตให้นิ่งๆนี่เอง เมื่อก่อนเรายังไม่เคยฝึกเราหลับตาลงไปจิตมันก็วิ่งไปทั่วไปหมดละ นั่งสัก3 นาทีก็นั่งไม่ได้ เมื่อเราอดทนมาพยายาม เราก็ทำได้ นั่งได้นานขึ้น จนนั่งได้ครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงเราก็ทำได้ ไม่รำคาญ ในบางครั้งอาจจะวุ่นวาย ก็อดทนได้ จนเป็นนิสัยเป็นปัจจัย เป็นกำลัง ในการปฏิบัติ เมื่อเราทำอย่างนี้ อยู่เสมอ วันหนึ่งจิตก็สงบลงนะ อาจจะสงบลงแล้วร่างกายของเราบางส่วนจะหายไป เช่นมือจะหายไปเท้าหายไป เราก็จะเริ่มรู้จัก แต่เราก็อย่าไปสนใจ ให้กำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นอารมณ์เอาไว้ เป็นหลัก เราจะรู้สึกว่าบางทีกายของเรานี่มันไม่มีละมันเบาไปหมดเลยสบายมากเลยนะ ปกติเราจะรู้สึกว่ามีร่างกายอยู่ แต่เมื่อจิตสงบเนี่ยมันไม่มีร่างกายมันเบา จิตมันรู้สึกว่ามันเบา สบาย หรือร่างกายนี่มันเหมือนกับว่ามันลอยขึ้นมาเรานั่งอยู่กลางอากาศนี่รู้สึกมันสบายมาก มีความสุข การเกิดจากสมาธิเนี่ย เพราะในช่วงนี้ จิตของเราก็ไม่ได้ยึดถือในร่างกาย ชั่วขณะ นี่กลับเป็นการทำกุศลให้ถึงพร้อม เมื่อเราทำได้อย่างสม่ำเสมอ จนชำนาญแล้วเนี่ย เราจะเอาความสงบนี่แหละมาพิจารณาให้เห็น ก้อนกายนี้มันมีโทษอะไรบ้าง เมื่อมันมีร่างกายอันเกิดจากสิ่งที่ ปรุงแต่งกันเกิดขึ้นมาเรียกว่าสังขาร สิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เกิดขึ้นมาแล้วมันเจริญเติบโตมันก็เสื่อมสิ้นไป เป็นธรรมดาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเรามีอวัยวะ น้อยใหญ่จะมีตา เราก็มีโรคที่เกิดที่ตา เรามีสมองเราก็มีโรคเกิดที่สมอง มีหูมีจมูกมีลิ้นมีร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ ก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นที่นี่ มีหัวใจมีตับมีไต มีปอดมีม้ามมีกระเพาะ มีลำไส้ มีกระดูกร่างกายมันก็เกิดโรคขึ้นมา เมื่อมันเสื่อมไปมันก็เกิดโรคมาเป็นธรรมชาติอย่างนี้ มันให้เราพิจารณาถึงโทษ ของร่างกายนี้ว่ามันมีโทษมากเหมือนกัน จิตของเราจะได้เบื่อหน่ายคลายความยินดี ในสังขารในร่างกายนี้ อันนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนพระอานนท์ ให้นำธรรมะข้อนี้ไปบอกต่อท่านคิลมนนท์ ให้ท่านพิจารณา เพราะท่านคิลมนนท์นี่เกิดอาพาธเจ็บป่วยอย่างรุนแรง พระเจ้าก็สอนธรรม ให้พิจารณาร่างกายนี้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยนะ ท่านคิรมานนท์พิจารณาแล้วจิตของท่านก็ว่าง หายจากอาพาธได้ หรือถ้าเรามีอาพาธเจ็บป่วยแล้วก็พิจารณาเป็นอย่างนี้สังขาร เรายอมรับนับถือความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยงอย่างนี้ มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามี ก็คงจะมีชั่วคราว ไม่มีใครที่จะมารับความเจ็บปวดนี้ได้แบ่งปันกันก็ไม่ได้ เรามีทรัพย์สินเงินทองเราก็แบ่งปันกันได้ แต่ความเจ็บความป่วยเนี่ยหรือถึงแม้ถึงความตายก็แบ่งกันไม่ได้ ฉะนั้นการที่เราเกิดขึ้นมาในโลกนี้เราพิจารณาดู สภาวะที่เราเป็นอยู่เนี่ยมีอยู่ ว่ามันจะมีราคาอะไรบ้าง คนรวยที่สุด จะนั่งรถราคาแพงๆคนจนนั่งรถเมล์ ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางเหมือนกัน เราจะใช้ คนมีสตางค์ก็ใช้ สิ่งของทั้งหลายมีคุณค่าราคามากมาย คนไม่มีก็ใช้ได้เหมือนกันราคาน้อยๆแต่มันก็ ดำรงชีวิตอยู่ได้เหมือนกัน ไม่แตกต่างกัน แตกต่างกันโดยสมมุติเช่นกระเป๋าใบหนึ่ง มีราคาเป็นล้านใส่สตางค์สตางค์ไม่ได้เพิ่มขึ้น อีกคนหนึ่งมีราคาแค่ 1,000 บาท สตางค์ก็ไม่ได้น้อยลงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสำหรับเอาใส่สตางค์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าถึงให้พิจารณาอยู่เสมอถึงเรื่อง นะการใช้ชีวิตถ้าเป็นพระก็คือ ปัจจัยสี่ จีวรอาหารบิณฑบาตเสนาสนะ และก็ยารักษาโรค เป็นเพียงเพื่อที่จะบำบัดความทุกข์ที่เกิดขึ้น และไม่ให้ทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาเป็นเพื่อที่จะได้ หลีกเล่นสำหรับภาวนาสำหรับที่จะรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยให้มันบรรเทาลงไป หายจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่ในชีวิตประจำวันของคนเรา ถ้าไม่ได้พิจารณาก็จะ สร้างสมมติขึ้นมาแล้วก็จะหลงสมมติตัวเองก็จะติดอยู่ในนั้นด้วย เสื้อผ้าก็ราคาแพงๆซึ่งเกินความจำเป็นไปยิ่งสมัยนี้เราจะคงเห็นได้ชัดนะ เมื่อเกิดโรคระบาด โควิด -19 เนี่ย คนมีคนจน ก็ทุกข์ไปเหมือนกันหมดนะ เกิดความกลัวเหมือนกัน คนยิ่ง มีอะไรมากๆก็ยิ่งเกิดความกลัวมากจะต้องจากไปกับสิ่งที่เรามีอยู่ บางทีคนที่ไม่มีแล้ว มีน้อยเขาก็ไม่กลัวอะไรมากแล้ว เพราะว่ามันจนเกินจนไปแล้ว มันไม่รู้จะเหลืออะไร ถ้าหลงผิดก็ทำลายชีวิตตัวเองไป ไปจี้ไปปล้นไปอันนี้ก็ผิดทางไปใหญ่ งั้นตอนนี้แหละมันโลกเรากำลังมืดที่สุด จิตใจคนกำลังมืดมากก็ต้อง พยายามหาปัญญาให้เจอ พิจารณาถึงความจำเป็น ของการดำรงชีวิต จริงๆ ก็คืออาหาร สำหรับ เลี้ยงชีวิตเรา พอพัดทังไป เครื่องนุ่งห่มก็พอประมาณ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็พิจารณาถึงโทษภัยว่าร่างกายนี้ ถ้ามีร่างกายนี้มันก็ต้องอาศัย ปัจจัยสี่อย่างนี้ ถึงเราจะรักษาอย่างไรประคับประคองอย่างไรแต่ร่างกายนี้มันก็ เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา มันยังไม่ได้ตายเพราะโควิด -19 ยังไม่เจ็บป่วยเพราะโควิด -19 ก็จะต้องเจ็บป่วยเพราะโรคอื่น สรุปแล้วก็ไม่มีใครรอด จากความตาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระครสาวก ก็ยังนิพพานนะ พวกเราก็ไม่รอดแน่นอน ไม่มีอะไร ที่จะไปต้านทาน ความแก่ความเจ็บความตายได้ ว่าโรคนี้ไม่มีอะไรเป็นใหญ่เลยนะความแก่เจ็บตายเข้าเป็นใหญ่ที่สุด นั่นเราก็จะต้องเป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรที่จะเป็นของเราจริงๆถ้ามองดูแล้วมันเกิดเหมือนเรา ดูละครสักเรื่องหนึ่ง แต่ละตอนแต่ละตอนก็จบลงไป แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงๆที่เกิดขึ้น มันปัจจุบันนี้ชีวิตที่เราอยู่นี่มองดูแล้วมันก็เหมือนกับว่า เป็นละครเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงๆเลยมันเกิดดับเกิดดับไป บางคนก็แสดงถึงตัวละครที่มี อะไรมากมาย บางคนก็เป็น อีกละครบทหนึ่ง จนยากแสนยากแต่ก็ไม่มีใครเหลือเลย ในโรงละครของโลกนี้ตายกันหมด พิจารณาแล้วเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญ นั่นก็คือ ความเมตตากรุณาที่มีต่อกัน การเพิ่มพูนสติปัญญาในจิต การสร้างบารมีให้จิตของเรา พัฒนาจิตของเรา ให้เข้าใจธรรมะ ให้เห็นธรรมะให้ได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ยิ่งเป็นพระก็ต้องเร่งภาวนาปฏิบัติให้มาก ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ ประชาชนทุกข์ยากกันไปหมด เจ้าหน้าที่แพทย์หมอ บุคลากรการแพทย์ก็ยากลำบากแสนสาหัส ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ เพื่อที่จะช่วยคน ถ้าเป็นนักปฏิบัติก็ภาวนากันหามรุ่งหามค่ำเหมือนกัน ไม่มีวันใดที่จะได้พักผ่อน รู้สึกว่านอนพอ ฉันพอ สักมื้อหนึ่งก็ไม่มีหรอก เต็มไปด้วยการปฏิบัติ ตลอดทั้งวัน ทั้งการฉัน การดำรงชีวิตอยู่ นะนอนไม่เคยอิ่ม นอนมากไม่ได้ก็ง่วงมันซึม มันพยายามตื่นขึ้นมาทำความเพียร เพราะเห็นโทษเห็นภัย ของความแก่ ความเจ็บ ความตายที่มันคืบคลานเข้ามา ยิ่งทุกวันนี้ เราก็ไม่รู้ว่าโรคภัยไข้เจ็บที่ยังไม่มียารักษาเนี่ย โควิด-19 จะมาหาเราเมื่อไหร่ ถึงคนจะระมัดระวังก็เรื่องของกรรมอีกก็จะเกิดขึ้นเป็นขึ้นมา กรรมตัดรอนก็ตายไปก็ได้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ประมาทนะ ทุกวันต้องเร่งภาวนาปฏิบัติกันให้มาก ให้เห็นโทษของกายนี้ว่ามีร่างกายนี่แหละ จิตก็มาอาศัยร่างกายนี้แต่มันเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไรเลย มันรวมกันขึ้นมาแล้วเป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็แตกสลายไป หาความเที่ยงแท้แน่นอนอะไรไม่ได้เลย มันเป็นก้อนที่ไม่เที่ยง แต่ไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บ เราก็พิจารณา ถ้ายามจิตของเรามันหลง ยินดีในร่างกายนี้ ซึ่งเป็นธรรมดาทุกคนก็ยินดีแล้ว ถึงเราจะอยู่เฉยๆ จิตก็ยินดีอยู่แล้ว เราต้องหมั่นพิจารณา ฝึกจิตของเรา โดยอาศัยสมาธิที่พวกเราทำกันนี่แหละ เป็นพื้นเป็นฐาน พัฒนาให้เกิดปัญญาให้ได้ ก็จะละซึ่งความเห็นผิดที่ว่าตัวว่าตนนี้ลงได้ ให้ตั้งใจทำกัน ต่อไปก็ให้ฟังแปลเป็นภาษาอังกฤษ